วันนี้ฉันมาออกกำลังกาย ฉันก็เลยแวะมากินตลาด เขาเรียกตลาดอะไรไม่รู้ อยู่ตรง เซ็นทรัลลาดพร้าวหรอ ตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม ก็จะประมาณนี้ มีปราสาทด้วย แล้วก็มีเสื้อผ้าขายมากมาย มีของกินอยู่ฝั่งทางโน้น และคนก็มานั่งกินตรงนี้ก็ได้ ก็จะประมาณนี้ เมื่อก่อนมันจะเป็นดรีมเวิลด์หรอ แถวเนี้ย ฉันก็สั่งส้มตำ ฉันสั่งส้มตำมะม่วง ใส่ เท้าไก่ พี่เขาฟังเป็น เท้า ตำมะม่วงหนึ่ง แล้วก็ตำป่าหนึ่ง ฉันก็บอกว่า ฉันสั่งแค่ตำมะม่วงกับตีนไก่ผสมกันอย่างเดียว ฉันกินคนเดียว สองอย่างฉันกินไม่ไหว แถวนี้ก็จะมี อาหารหลากหลายมากมาย อยากกินไปหมดเลย ซึ่ง กินไม่หมด ชมไปก่อน อยากกินของมากมาย มีอะไรบ้าง มีหมึกดอง ส่วนมากคนมาเดินก็จะเป็นต่างชาติ ส่วนมากเห็น เพราะแถวนี้ก็ใกล้ กับBTS หรอ กับใต้ดิน ก็จะมาง่าย ใครเคยมาบอกหน่อยนะ ว่าตลาดอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าตลาดอะไร นี่ก็จะมี อะไรเนี่ย ผลไม้ปั่น มีเค้ก มีโดนัท มีเห็ดย่าง ฉันลองเห็ดย่าง ฉันกินให้เธอดู มีปลาหมึก มี นี่ไง ฉันจะกินอันนี้ ฉันจะมาลองอันนี้วันนี้ ก็จะมีหลายรสชาติ แต่ฉันลองอะไรที่มันไม่เผ็ด เพราะฉันจะกิน ตำมะม่วงที่เผ็ดๆ มันก็จะเป็น รสอะไรไม่รู้อะ จำไม่ได้แล้วอะ เนี่ยเขาจะมีซอสอยู่ข้างหน้าห้อยอยู่ คนๆ โคเลโคเลไป ให้มันทั่วถึง ก็อร่อยหน่อยอยู่นะ หนึบหนึบ หนึบหนึบเด้งเด้ง ฉันจะกินแล้วนะ คือกินเข้าไปก็คือร้อน แม่ค้าก็บอกอยู่ว่าร้อน แล้วก็กินหอยแครงกับตำมะม่วง สรุปตำมะม่วงไม่ได้กิน กินแต่หอยแครง กินเสร็จไม่มีทิชชู่ด้วย มาแล้วหอยแครงของฉัน ทาดา ไปเริ่มกินกัน ก็มีตำมะม่วงที่ใส่เท้าไก่ กินได้นิดเดียวเพราะเดี๋ยวต้องไปออกกำลังกาย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไปค่ะ เริ่มความอร่อย ความอร่อยและความเลอะเทอะหกเต็มเลย เพราะฉันสั่งแบบสุกๆดิบๆ จิ้ม จิ้มจุ่มแล้วก็กิน อร่อยมากเลย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ พามาชมตลาดแถวลาดพร้าว